สวัสดีครับพี่โดมนี่ช่องอะไรครับผม
โดมเด๋อครับผม
โดมเด
สวัสดีครับผมโดมเด๋อนะครับผมก็วันนี้ผมอยู่ที่ไหนวะ
โรงเรียน
วันนี้มากับออยสายชิวนะครับผมออยสายชิวนะครับก็สายชิวใครที่ติดตามสายชิวก็น่าจะรู้จักวันนี้อยู่ที่โรงเรียนของผมเองโรงเรียนเก่าของผมนะครับผมก็
ก็เป็นโรงเรียนของแอดมินออยด้วยครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องโดมเด๋อ
ครับผม วันนี้เป็นวันอะไร
วันนี้เป็นวัน
วันธรรมดา
คล้ายวันปีใหม่วันธรรมดาแหละแต่คือ
วันธรรมดาแต่ว่าที่
วันปีใหม่คือเขาจะจัดวันที่31แต่วันนี้เรากลับมาเยี่ยมสถาบันเก่าเรา
ใช่ครับผมก็วันนี้ที่โรงเรียนเก่าของผมนะครับผมมันมีงานวันปีใหม่นะครับจัดงานวันปีใหม่นะครับจริงๆแล้วผมไม่อยากมาหรอกผมไม่มาเลยเว้ยตอนแรกผมไม่มาเลยเว้ยแต่พอ
ถ้ากูไม่โทรชวนมึงใช่ไหม
แต่ว่ามันมีงานพวกวงดนตรีพวกอะไรต่างๆผมก็เลยมาที่นี่นะครับผม โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับผมกำลังจะไปที่โดมอเนกประสงค์นะครับเป็นผมเองผมกำลังจะไปหาผมเองนั่นแหละครับ
ไม่ใช่กูเหรอ เหมือนหลงตัวเองอ่ะ
ก็ตอนนี้นะครับก็จะไปนู่นจะไปที่โดมนะครับก็
ไปโดมแล้วว่าอะไรนะใครสามารถแบกแอดมินขึ้นไปบนเวทีได้แจกติ๊กเกอร์10 แผ่น
ไม่มีหรอก
โอ้ไม่มีใครกล้าหรอก
ใครที่รู้จักสายชิวนะครับก็น่าจะรู้จักเขาแล้วเขาขายทรงขายเสื้อขายสติกเกอร์ขายของอยู่สายชิวนะครับผมฮะ
ทำรถอีกอ่ะ ทำรถอีกอ่ะ
ทำรถอีกอ่ะเนี่ยเป็นช่างนะครับผมโอเคที่โดมนะครับก็จะมีเต้นมีวงดนตรีวงอะไรผมว่าน่าจะสนุกนะดูเดี๋ยวเราไปส่องเราจะไปดูว่าเขาเต้นไหมแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมไม่เต้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน
กูจะไม่เต้นเพราะกูจำได้ว่ากูเต้นล่าสุดกูล้มไม่เป็นท่าเลย
<laughs> โอเคเราไปเจอกันครับผม
เดี๋ยวพาจีบคนพาจีบคนพาจีบคน
เฮ้ยพี่ออยสวัสดีครับ เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่งมันหันโคตรไวอ่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
อันนี้ หวัดดีห
ฮะ
มีชัย
มีชัยอะไรครับมีชัยครับมีชัย
มีชัย ผมครับมีชัยนะครับมีช่องด้วยนะครับมีชัยทำอะไรช่องทำอะไร
ช่องผมเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำเพลงไปติดตามกันนะครับ
เพลงอะไรวะ ไม่ต้องติดตามครับไม่น่าฟังหรอกครับหยอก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 
อ้าว เพลงล่าสุดครับหยอกพ่อคุณนะไปฟังกันนะครับ
เอากูหยอกมึงเมื่อกี้
ไม่ชื่อเพลง
อ๋อเหรอไม่แล้วแต่งหน้าทำไม
ผมเป็นเกาหลีครับผมเป็นบอยแบนด์เกาหลีครับผมจะเต้นให้ดูครับไปดูกันนะครับ
เราไปแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมทุกคนโอเค
โอเค
พ่อสำราญ
มืดไหมออกมาเข้ามาข้างในเนี่ยมืดเลยลูก
เพื่อนคนไหนที่ดูอยู่นะครับคิดถึงพ่อก็มาหาพ่อนะครับ
ถึงก็มาหานะลูกช่วงนี้ปิดหลายวันอยู่ พวกเราพอมีเวลาอยู่
<laughs> อุ้ยทำไมไม่เจอกันนานหน้าลอย
ชื่อแคทโสดค่ะ
ทำไมหน้าลอยจังเลยอะ
เอาอีซ่า
ลอยอังคารดอกจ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 อก ให้ตายเถอะซาร่าเอากินอะไรกัน
ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดที่กรี๊ดให้แอดมินออยนะ
ไม่ได้กินให้ใครเลย
ข้างบน
เขากินข้างบน ตายเถอะ
อะไร
คนติดตามเราพี่
คนเยโส
สวัสดีครับพี่โดมนี่ช่องอะไรครับผม
โดมเด๋อครับผม
โดมเด๋อครับ
ครับผม
อ๋อวันนี้มาชมบรรยากาศนะครับ
นักเรียนเยอะแท้
ไม่เยอะครับ 2,800วันนี้จัดปีใหม่ครับปีใหม่
มาทำอะไรมาทำอะไร อ๋อปีเก่าไม่ได้วะ
ใช่ ไม่ได้ครับต้องปีใหม่อย่างเดียว
ปีใหม่อะเขาดาว
ใช่ไหม
ฉกชิงวิ่งราวของเขาเอง
เฮ้ย มุกเยอะเนี่ย
เอ้ยคนยโส ฮะ
เดี๋ยวมาดูร้องเพลงนะต่อไปครับ
ติดตามจวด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  อยู่ดีๆก็ให้ขึ้นไปบนเวทีนะครับผม จะบ้าตาย
เมื่อกี้ ขึ้นไปป่วนมา
คือไปปวด คือไปทำอะไรไม่รู้คือไปปวดเล่นๆ
พี่ออยขอหน่อยเถอะ
ขออะไรจากบนเวที
อ๋อแจกบนเวทีแจกน้องได้คันนี้
มันจะมีวงดนตรีไหม
พี่ผมรอนะผมจะวางกล้องรอนะ
ตอนนี้เราก็จะ ไปหาอาจารย์เพชรรานะผมเป็นอาจารย์แม่
อาจารย์แม่
อาจารย์แม่เลย
แม่เลยอ่ะ
ไปแบบไหนดีวะ
ไม่นึกว่าใคร
ไม่กล้าเลย
ไปเต้นเลยเนี่ย
ผมกลับมาเต้นผมจะเอาของรางวัลก่อน
เดี๋ยวมาเรียนโอเคโอเค
วันนี้งานน้องเป็นไงบ้างครับ
โอ้สนุกสนานค่ะสนุกสนาน
จัดสนุกสนาน โรงเรียนหยุดไหมครับ
โรงเรียนวันเนี้ยก็คือแค่บ่าย 3นี่ไปเต้นให้น้องดูเลย
อ๋อ เปิดเพลงใหม่เยอะว้า
ก็รอดูแล้ว นี่มันตรงนี้ มันตรงเซ็กซี่เนี่ยค่ะ
ว้าว
กูไล่ละ
พี่มาถ่ายไม่ทันนะเต้นให้พี่ดูหน่อยดิ
เราขึ้นไปพร้อมกัน
อันขั้นขาวที่ขี่ประจำไหมตัวเห็นว่าจอด
พี่มาถ่ายไม่ทันพี่ขอโทษ
ไอ้ที่ว่าจอดอยู่ได้ไม่มีประจำไหม
เต้นให้พี่ดูหน่อย
เรียกคันสีขาวอ่ะ ไม่ได้จอดขวางทางงูเลยอ่ะ บอกอายุบอกร้านคุณอายุบอกร้านสาระ
โอเคแค่นี้ใช่ไหมพี่ขอโทษพี่ขอโทษ นี่เพื่อนผมนะครับผมบอกหมอนะครับผมหมอฟิว
ครับ
วันนี้เราจะมาปล้นโรงเรียน นะครับ
อยู่ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย บลู
อันนี้ก็ไอฟิลนะครับเพื่อนผมเอง เมื่อกี้ไม่ได้อัดว่ะเฮียเพื่อน ไหน ไหนบักจ๊อบไปหาผู้สาวไหน อันนี้เพื่อนจ๊อบผมนะครับผมเป็นไงบ้างเพื่อนวันนี้เราจะมาปล้นโรงเรียนใช่ไหม หน้าเหมือนโจรมากเลยวันนึง ก็เมื่อกี้ผมไปที่โดมไปแล้วรอบหนึ่งแล้วผมก็มาที่ห้องที่ปรึกษาผมนะครับผมที่ปรึกษาเก่าผมเพราะตอนนี้ก็ แบบว่าคือข้างในตรงนั้นมันร้อนมากก็เลยมาอยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนเต้นกันในโดมนะครับผมเจอกัน
ได้ซื้อละ
อะไร
มีแต่ครูที่คิดถึง นี่ก็หล่อ นี่ก็รวย นี่ก็สวย
และรวยมากด้วย
ผมนั่งรอประมาณชั่วโมงกว่าๆได้แล้วครับ เพราะว่ารอเขาเล่นดนตรีนะครับผมรอเต้น ผมรอดูคนเต้นนะครับตอนนี้แต่ข้างบนเขาแจกของรางวัลเป็นไงตากล้องเบื่อไหมอยากเต้นบ่เบื่อเห็นไหมอะไรเนี่ย
อะไรครับตอนนี้วงดนตรีเราก็ได้เริ่มกันแล้วนะดูเลย โอ้ย เอาอยู่นี่หมดไอ้สัตว์
ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมา
40 กว่าหงไปแล้วเอาไป
ครับน่ารักครับ น่ารักมากครับ น่ารักครับน่ารักครับผมน่ารักครับน่ารักมากครับ
คุกไอ้สัตว์คุก
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ให้ผมโดมนะครับ Domeder นะครับผมรู้สึกเหนื่อยมากเลยครับเต้นแต่ว่าไม่ได้ถ่ายผมเต้นนะแต่คนอื่นเต้นนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ